สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลอดจนพี่น้องที่ กำลังชม YouTube อยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งแนวทางนะครับที่ผมนำมาเสนอให้พี่น้องนะครับ ได้เป็นแนวทางนะครับ ได้พิจารณากันดูนะครับ สูตรหวย2ตัวน้อยชุดนะครับ ประจำวันที่1นะครับกุมภาพันธ์ปี 2560 นะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ต้องขอย้ำว่าเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ แต่ตัวเลขนั้นไม่เยอะนะครับก็ลองมาติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับ ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ทำให้ดู1งวดก็แล้วกันนะครับ นั่นก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 17 มกราคมปี 60 นะครับ วิธีการคำนวณนะครับในสูตรนี้นะครับนำ3ตัวท้ายกับ2ตัวล่างนะครับ มาเป็นเกณฑ์ในการคำนวณนะครับ คำนวณวันที่ 17 นะครับ ก็ใช้งวดก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คืองวดวันที่ 30 ธันวาคมปี 59 นะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ เลขที่ออก 712 นะครับ ก็นำนะครับ หลัก10นะครับ บวกหลักหน่วยนะครับ แล้วก็นำหลักร้อยบวกหลัก10นะครับ ก็คือนำ3หลักมาบวกเข้าด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่100บวกด้วย10นะครับ ก็จะเป็น7บวก1ได้8นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้หลัก10บวกด้วยหลักหน่วยนะครับ ก็คือ1บวกด้วย2นั่นเองนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์มาเป็น3นะครับ หลังจากนั้นนะครับนำผลลัพธ์2ตัวนะครับ ก็คือ8กับ3นะครับมาบวกเข้าด้วยกันนะครับ8บวก3ได้11นะครับใช้ตัวท้ายหรือว่าหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ ก็คือเลข1นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ step ที่1นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ step ที่2นะครับ2ตัวล่างเลขออก46นะครับ วิธีการนะครับก็คือ เอา100นะครับมาลบ2ตัวล่างนั่นเองนะครับ100ลบ46นะครับก็จะเป็น54หรือว่า54นั่นเองนะครับ ได้5กับ4นะครับ ก็นำขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่2นะครับมาทำขั้นตอนที่3ให้ได้เลขเด่นนะครับ ก็นำผลลัพธ์นะครับขั้นตอนที่1ก็คือ1นะครับ มาตั้งนะครับ หลังจากนั้นก็นำ5นะครับ มาบวกกับ ผลลัพธ์ของขั้นตอนที่1นะครับ ก็คือ1บวก5นั่นเองนะครับ แล้วก็นำ4นะครับผลลัพธ์อีกตัวหนึ่ง มาบวกกับผลลัพธ์ของขั้นตอนที่1ก็จะเป็น1บวก5นะครับ1บวก4นะครับ เมื่อได้1บวก5นะครับก็จะเป็น6นะครับ หลังจากนั้นก็บวก1นะครับแล้วก็บวก1นะครับ6บวก1ได้7นะครับ7บวก1ได้8นะครับ อีกตัวหนึ่งทำเหมือนกันนะครับก็คือนำผลลัพธ์บวกด้วยกันนะครับ1บวก4ก็จะเป็น5นะครับ เพิ่มไป1แต้มเหมือนกันนะครับก็จะเป็น6เป็น7ก็จะได้เลขเด่นมา2ชุดนะครับ6 7 8กับ5 6 7นั่นเองนะครับ ทีนี้ ผลสลากนะครับของวันที่17นะครับกุมภาพันธ์ปี60เลขที่ออก3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ ก็คือ157นะครับ2ตัวล่าง นะครับ2ตัวล่าง2ตัวหมุน1ครั้งก็คือ25นะครับ เลขที่เข้านะครับ สำหรับสูตรนี้นะฮะ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ57เข้าบนนะครับ ตัวนี้ก็เข้านะครับ มา อันนี้เข้าบนนะครับเข้าคู่บน57นะครับ เอามาคำนวณงวดนี้กันนะครับงวดนี้ วันที่1กุมภาพันธ์นะครับวิธีการเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นที่นำมาแบ่งปันนะครับแล้วก็คำนวณให้ได้ชมกันด้วยนะครับ157นะครับตั้งเลยนะครับ157นะครับ100บวก10 10บวกหน่วยนะครับ1บวก5ได้6นะครับ5บวก7ได้12ใช้หลักหน่วยก็จะเป็น2นะครับหลังจากนั้นก็ผลลัพธ์2ตัวนะครับบวกเข้าด้วยกันก็คือ6บวก2ได้8นะครับ ได้8ก็นำ8มาตั้ง รอเลยนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ2ตัวล่าง25นะครับ25 100ลบ25นะครับได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น5นี้ก็จะเป็น7เป็น75นะครับก็นำ7มาวาง7อันนี้ต้องเป็น5นะครับขออภัยด้วยนะครับเป็น5บวกเข้าด้วยกันนะครับก็คือ8บวก7นะครับได้15นะครับ แล้วก็เพิ่มไปทีละแต้มนะครับ5 6 7นะครับ5 6 7เด่นชุดที่1นะครับชุดที่2ก็จะเป็น3 4 5นะครับ8บวก5ได้13นะครับ8บวก5ได้13ก็จะเป็น3 4 5นะครับ เด่น2ชุดนะครับก็จะเป็น53 54 55นะครับ63 64 65นะครับ73 74 75นะครับ อันนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะครับท่านก็ลองคำนวณย้อนหลังดูนะครับว่ามันเข้ามากี่งวดแล้วนะครับ แล้วก็ลองติดตามงวดนี้กันดูนะครับว่า สูตรนี้จะเดินดีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับจะเข้าอีกไหมสำหรับสูตรระยะสั้นนะครับ สูตรหวย2ตัวน้อยชุดนะครับลองพิจารณากันดูนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนั้นนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในตัวท่านเองด้วยนะครับ เป็นไปได้ยากนะครับสำหรับแต่ละสูตรที่จะมีความแม่นยำนะครับ1ปี24งวดเข้าทั้ง24งวดนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ1ปี เข้าสัก20งวดก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่านนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเลยนะครับ สำหรับ แนวทางต่างๆที่ได้ลงไปนะครับ เก็บตกอีก1สูตรนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ ที่ได้ลงให้ชม เป็นสูตรระยะสั้นอีก1สูตรนะครับ สูตรนี้ ที่ได้ลงไปนะครับ เลขเด่น3ตัว2ชุดนะครับ เลขที่ออก1 5 7ล่างออก2 5นะครับ สูตรนี้เลขเด่นก็คือ4 5 6นะครับชุดแรกชุดที่2ก็คือ5 6 7นะครับ เลขที่ออกนะครับก็คือ57นะครับ ยังเข้าอยู่นะครับสำหรับสูตรระยะสั้นสูตรนี้ในงวดที่แล้วที่ได้ลงไปนะครับ57ยังเข้าอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ผมเอามาให้ชมอีก ท้ายคลิปนะครับสำหรับพี่น้องที่ชมจนจบคลิปนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับ สูตรหวย2ตัวระยะสั้นนะครับวิธีการคำนวณนะครับ สูตรนี้มันจะใช้แค่2ตัวท้ายของรางวัลที่1นะครับมาเป็นเกณฑ์นะครับ ก็ ใช้2ตัวบวกเข้าด้วยกันนะครับ5บวก7ได้12นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้2บวกกลับคืนในแต่ละหลักนะครับ2บวก ด้วย5ก็จะเป็น7 2บวก7ได้9เพิ่ม ทีละแต้มนะครับเพิ่มไปอีก2 9นะครับก็จะเป็น7 8 9นะครับ9ก็จะเป็น9 0 1นะครับ จับคู่ เลขที่ออก สูตรนี้มันง่ายนิดเดียวนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับว่าเลขเด่นยังเดินดีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับจับคู่จะเป็น 79 70 71 นะครับ 89 80 81 นะครับ 9 ก็จะเป็น 99 90 91 นั่นเองนะครับก็ลองเทียบเคียงกันดูนะครับสลับเลขเด่นต่างๆแนวทางต่างๆที่ได้ลงไปนะครับก็ลองเทียบนะครับดูว่าไอ้คู่2ตัวนะครับ มันมีตัวไหนกันบ้างนะครับก็ลองจับคู่ลองตัดตัวเลขกันดูนะครับ สำหรับแนวทางที่ผมได้ลงไปนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับตลอดจน พี่น้องนะครับที่หาแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ สำหรับ แนวทางนี้คลิปนี้นะครับสูตร 2 สูตรนี้ที่ได้ลงให้ได้ชมนะครับก็คงจะฝากไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เกียรติติดตามผลงานด้วยดีตลอดมานะครับขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆกำลังแรงใจด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับใช้วิจารณญาณกันให้ดีก็แล้วกันนะครับในการคัดกรองตัวเลขในแต่ละสูตรเพื่อมาเป็นแนวทางนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ต้องใช้นะครับวิจารณญาณในตัวของท่านนะครับท่านคือผู้กำหนดนะครับแนวทางมีแล้วนะครับอยู่ที่ท่านนะครับว่าจะ กำหนดแนวทาง สุดท้ายนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับท้ายนี้ก็คงจะฝากไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีเงินใช้ทุกๆท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ